สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปช้อปปิ้งมาจ้ะ ของที่ได้มาเท่าที่เห็นนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็จ่ายไป 113 ดอลค่ะ มีกล้วยนะคะพี่น้อง มีกล้วย กล้วยนี่ก็ประมาณ 4 ดอลจ้ะ มีไอ้ไก่ ไก่เขาเจ้าหมักมาแล้วจ้ะ เป็นโต สองโตนี่ก็ 17 ดอล เป็นไซส์บ่ใหญ่ เป็นไซส์เล็กจ้ะ ไข่นี่ก็กล่องละ 9 ดอลจ้ะ 12 หน่วยเนาะ อันนี้ก็ 4 ดอลจ้ะ มีถูกกับตัวนี้แหละจ้ะ บรอกโคลีหัวใหญ่ หัวใหญ่ ตอนนี้มันกำลังออกหลายเนาะ มีหนอน สามอัน 5 ดอลจ้ะพี่น้อง นี่มันกำลังเริ่มบานนี่แหละ เรื่องของเรื่องจ้ะ มันอากาศมันร้อน มันบานไวเนาะ ค่ะ อันนี้ก็หนึ่งลูกก็ 1 ดอล 70 เซนต์ ค่อนข้างแพงอยู่จ้ะ ลูกใหญ่แหละ ก็ลูกประมาณ 2 ดอลกว่าจ้ะ อันนี้ก็เกือบ 5 ดอลจ้ะพี่น้อง 4 ดอลกว่า เริ่มแพงขึ้น อันนี้ก็ 5 ดอลจ้ะ ขนมปังสำหรับเฮ็ดเบอร์เกอร์จ้ะ สำหรับถั่วตอนนี้ก็กิโลละประมาณ 15 ดอลเนาะค่ะ แล้วก็ไอ้หอมหัวใหญ่นี่ประมาณ 3 ดอล มีข้าวโพดถูกกันเนี่ย อันนี้ 70 เซนต์พี่น้อง แล้วก้อนอันนี้ก็ 1 ดอลจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็อันละ 3 ดอล ชิปเนาะ เซลลารีก็ค่อนข้างแพงอยู่ เซลลารีนี่ นี่จ้ะ มันสิมีขายเป็นกอเลยกับเป็นครึ่งเนาะ อันนี้ประมาณ 4 ดอลจ้ะ ตอนนี้ค่อนข้างแพงพี่น้อง ค่ะ ได้ส่ำนี้ละพี่น้อง 100 ก็ตกเป็น 1,200 ดอล ประมาณนั้นแหละจ้ะ 1,200 กว่า ค่ะ ค่ะ สินค้ามันแพงพี่น้อง บ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะ เราก็ต้องกินอย่างอะไรล่ะ ประหยัดเอาเนาะจ้ะ คำนวณเอาเวลากินเวลาซื้อ ลางเทื่อมันแพงขึ้น มันก็แพง ตอนนี้มันอาจจะถูกอยู่จั่งถั่วเลยจ้ะ มันออกหลายตอนนี้ เวลามันออกไป มันบ่แม่นหน้าเขานี่ โลละ 20 ดอลพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็โลอยู่ประมาณ 10 ดอลเนาะ ประมาณนั้นล่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารสำหรับไปช้อปปิ้งมามื้อนี้ค่ะ ก็นี่ก็สิเอาแยกไว้ใส่ช่องแข็งไว้เด้อพี่น้อง อันเฮาสิเอา อาจสิเฮ็ดมื้ออื่น อาจสิเอามาอบมาย่างมื้ออื่นจ้ะ แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้สำหรับคุกกิ้งค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า อาหารที่นี่นะ 1,000 กว่าได้แค่นี้แหละพี่น้อง 1,200 ขอบคุณค่ะ